ครับผมก็ขอกราบสวัสดีนะตกปลาท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับนักกีตาร์เช่นเคยนะครับผม วันนี้นักกีตาร์ก็มีเวลามาออกหมายตกปลาช่อนเช่นเคยนะครับผม วันนี้นาต้าอยู่ที่ หมายธรรมชาตินะครับผมเป็นหมายบึงทิ้งร้างนะครับผมเป็นหมายสระทิ้งร้าง ไว้นานนะครับ ไม่มีคนมาตกไม่มีอะไรเลยปล่อยทิ้งเลย นาต้าก็มีโอกาสมา test เหยื่อกบยางเซเวอร์รุ่นแซ่บจริงมันจังนะครับผมแล้วก็กบยางเซเวอร์รุ่นตาเทพแล้วก็กบยางเซเวอร์รุ่น ฮิโนกิของเราทั้ง3รุ่นที่ออกมาใหม่นะครับผม โอเค วันนี้นาต้าจะได้มีผลงานให้น้าติดตามกันหรือเปล่าก็ คอยติดตามชมผลงานนาต้านะครับผมเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไป โชว์ผลงานกันเลย Let's go ไป มาแล้วครับผมหนึ่งแต้มครับผมกับปลาช่อนนะครับผมหมายสระทิ้งร้างของนัตต้านะครับผมโอเค ตอนนี้กัดกบยาง แซบเวอร์รุ่น แซบจริงมันจัง ปลาช่อน มีปลาช่อนสวยมากเลยมีปลาช่อนคนแต่ละเขตแต่ละที่มันก็ปลาช่อนมันก็จะ เนื้อตัวก็แตกต่างกันไปลวดลาย นะครับตัวนี้เป็นปลาช่อนนาเป็นปลาช่อนทุ่ง โอเค ตัวนี้กัดกบยางแซบเวอร์รุ่น แซ่บจริงมันจังขนาด3เซน2มาดูที่ไปกับ มีฟองมีเสียงมีกันสวะนะครับผมตัวใหม่ New Series รุ่นอัพสเกตครับผม นี่ เราก็ไปตามผลงานกันต่อไป ไปกันเลย Let's go เดี๋ยวพักก่อน
ถึงเนาะเฮ็ดเป็นเนาะ ยังไงล่ะเฮ็ดบ่เป็น
มาแล้วหนึ่งตัวอยู่นี่
ไงเลยแล้วตรงนี้ตัวนึงเอาแต่ไงเอาบักเบิ่มๆนี่ล่ะของเบิ่มๆไง
เลยหน่อย นี่ครับผม ตัวที่4กับกบยางเซเวอร์รุ่นตาเทพครับผม หวานเจี๊ยบ ตาเทพ New Series ครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่นะ เท่าของนาตาเลย โอ้เล็กกว่าของนาตาอีกเก็บปากเก็บปากเก็บปาก โอเคเราไปตามแต้มกันต่อเลย Let's go <laughs> ตัวนี้ก็เกือบไม่ได้ นี่ไง ได้มาแล้ว หยอกหยอกบ่อยไปก็ไม่ได้ปลานะครับ วัดเบาๆสะกิดนิดๆสะกิดแบบ อย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับผม นาต้าสะกิดเบาๆเองไม่ได้สะกิดแรง ครับผม นาต้าก็ใช้กบยางซิมเบอร์รุ่นตาเทพนะครับผมขนาด 3.5 เซนตัวใหม่ของค่ายครับผม New Series ตาเทพ มันหมานเลยครับผมโอเคเราไปตามแต้มกันต่อเลย Let's go.